การที่เราเอ่อ motivate นะครับ แล้วก็ทำให้ตัวแทนเข้าร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะมีความรู้เพิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ยครับอาร์มรู้สึกว่าจุดหนึ่งที่โค้ชอาจจะเคยผ่านมาแล้วอะครับ คือตัวแทนเนี่ยเขามีการเรียนรู้มีความรู้มากพอแล้ว วันหนึ่งอะครับเขาอาจจะมีความรู้สึกว่า ความรู้มันเต็มแก้วอะครับโค้ช
ครับ
เนี้ยผมอยากทราบว่าวิธีการที่โค้ชจะ handle คนเหล่านี้ครับ มีวิธีการยังไงบ้างครับ ให้เขาแบบกระตุ้นกลับมาอีกครั้ง
ครับ ขอบคุณครับ อาร์มเล่นเกมคอมพิวเตอร์หรือเปล่าครับ
เล่นครับโค้ช
โอเค ผมกำลังจะบอกว่า เราเล่นเกมอ่ะเพราะว่ามัน challenge ที่จะให้เราเนี่ย ก้าวข้ามเลเวลนี้ไปเล่นอีกระดับหนึ่ง เมื่อไหร่ก็ตามที่เราฆ่าไอ้ตัวพ่อได้เราจะได้ไต่ระดับ <laughs> แต่ถ้าเราฆ่ามันไม่ได้เราก็ตายแล้วก็เล่นอยู่ตรงนั้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราทำให้เขามันก็คือวิธีการง่ายๆที่ผมเล่าแบบนี้ก็คือให้เราเห็นภาพก็คือทำให้เราเนี่ยเป็น เป็นสิ่งที่เขายิ่งเรียนเขายิ่งรู้สึกว่า น้ำเขายิ่งพร่องอ่ะไม่ใช่ยิ่งเต็มอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าอาร์มไปสอนเขาในแง่ของเทคนิค แบบประกัน Product แป๊บเดียวน้ำเต็มแก้วแล้วครับ เพราะมึงจะพูดอะไรกับกูนักหนาแบบมึงก็มีอีร้อยล้านอีแปดสิบล้านอีเหมาจ่ายมันมีอีนี่แหละเออไอ้นี่จ่ายไม่จ่ายเลยคือกูเต็มแก้วแล้วกูรู้หมดแล้ว แต่ถ้าเราเปลี่ยนมา training mindset ความคิดวิธีการเหมือนกับที่ผมทำเนี่ย ทุกคนพอมาเรียนกับผมจะมีความรู้สึกว่าโอ้กูยังทำไมกูยิ่งเรียนกูรู้สึกว่ากูรู้น้อยกูต้องไปค้นคว้าเรื่องนี้เพิ่มกูต้องไปศึกษาเรื่องนี้เพิ่มทำไมทำไมยิ่งคุยกับโค้ชเมื่อไหร่กูมีความรู้สึกว่าความรู้กูน้อยมากเลยอ่ะ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเป็นแบบ เป็นบทเรียนที่ทำให้เขาอยากติดตาม เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำให้เขาอยากติดตามเราก็ต้องวิ่งล้ำหน้าเขาไปประมาณสักห้าก้าว เพื่อให้เขาก้าวตามเราในก้าวที่ห้าเสร็จแล้วพอถึงเขาประชันชิดมาถึงก้าวที่สี่ก้าวที่สามเราก็วิ่งไปอีกไกลอีกแล้วอ่ะแล้วยิ่งระยะเวลา speech ของเรามันเร็วขึ้นอีกอ่ะเขาก็จะตามเราไม่ทันเสมอเพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องไปค้นเรื่องใหม่ๆเรื่องวิธีการที่มันเอ่อเรื่องอะไรใหม่ๆเรื่องอะไรต่อมีอะไรเรื่องทันสมัยอัปเดตแล้วก็ทำให้เขามีความรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมกูไม่รู้เรื่องนี้ เฮ้ยทำไมกูกูกูขาดอะไรไปเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำให้เขาเนี่ยสนใจที่จะมา follow มาตามแล้วก็มาเรียนเพราะว่าเรื่องของเรื่องของ science อ่ะเรื่องของศาสตร์อ่ะมันจบแล้วไงคือตัวแทนอ่ะเรียนขั้นตอนการขายก็รู้ละขั้นตอนการขายคืออะไร แต่ว่าถ้าเป็น art มันเรียนไม่จบมันต้อง practice ฝึกแล้วก็มีความรู้สึกว่าคุณไปได้ดีกว่านี้อีก ถ้าคุณฝึก ถ้าคุณฝึกอันนี้นะ คุณจะดีกว่านี้ ถ้าคุณฝึกอันนี้นะ คุณจะดีกว่านี้ เอ้าเอ้ยวิชานี้ไอ้ด้านนี้กูยังไม่ได้ฝึกเลย เอ้ยอะไรเงี้ย เออ เฮ้ย ไอ้นี้ยังไม่ทันทำเลย โอ้ย พอเอาไปอีกเรื่องแล้ว โค้ชพาไปอีกเรื่องแล้ว ไอ้ new coach ยังทำไม่ทันเลย เขาไป เอฟ โอ เอ แล้ว เดี๋ยวพอตื่นขึ้นมาจะทำ เอฟ โอ เอ โอ้ย แกไปอีกโลกหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ เพราะมันก็จะทำให้เขามีความรู้สึกว่าเราหนึ่งละเราต้องหนีสองเราไม่ได้สอนในเรื่องที่มันเป็น specific ที่ทำให้เรียนแล้วมันจบ แต่เราสอนในเรื่องที่เป็น art ที่เขาต้อง practice เขาต้องฝึก แล้วเมื่อเขาฝึกเขาก็จะรู้ว่าเขาเจอปัญหา แล้วเขาก็อยากจะรู้วิธีแก้ แล้วศิลปะเขาก็จะคล่องขึ้น พอเขาเจอแก้ปัญหานี้เสร็จเขาทำใหม่เขาก็เจอปัญหาใหม่เขาก็อยากจะเจอเราอีก อยากจะแก้กับเราอีก มันก็เลยกลายเป็นการ training ที่ไม่รู้จบอะครับเพราะฉะนั้นเนื้อเราต้องกลับมาสำรวจเนื้อหาที่เราสอนว่าเราสอนเรื่องเดิมๆไหมอะไรอย่างเงี้ย